ตอนนี้สิขึ้นรถแล้วเนาะ เป็นได
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอีกแล้ว
สิกลับบ้านแล้วสิฮอดเรือนแล้ว
สิกลับ อือ <laughs> เด็กคนหลายพี่น้อง เออ ตอนนี้ก็ขนของเนาะ คนก็หลายหลาย
Hello สบายดี มื้อนี้น้องซูสิกลับบ้าน กลับไปลาวเนาะ กลับแบบกะทันหัน น้ององุ่น
ก็กลับด้วยแล้วก็
กลับ สาวก็กลับ
อืม
กลับแบบกะทันหันเลย บ่ได้ทัน บ่ได้ บ่ได้ตั้งตัวเลยเนาะ
อืม
กลับแบบปุ๊บปั๊บเลย
เออแม่น ยาเราบ่สำบายหนักก็คือแม่สาวเตียงนั่นแหละเนาะ กลับไปเยี่ยมเพิ่นบ่ฮู้เออ ทางบ้านโทรมาบอกว่า เออ เพิ่นว่าเพิ่นป่วยกะทันหันเลยเพิ่นว่า ก็เลยเอาหลานกลับเลยเนาะ
เลยกลับนำกันเลย
คน อืม
ตอนนี้
เออตอนตอนนี้ก็คนหลายแรงเนาะ
อืม
เราก็ยังบ่ทันได้เล่าอาการให้ฟังว่ากะทันหันน่ะเป็นเพราะหยังยังบ่ได้ยังบ่รู้อาการเนาะ ในตอนนี้เราก็สินั่งรถไปก็จักคืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งเนาะ
แม่น
ตอนนี้เรานั่งอยู่หมอชิตนี่คนหลายแรงพี่น้อง
เรายังนั่งรอ
เออเกือบบ่ทันรถ ถ้าบ่จองให้หมู่จองตั๋วไว้หั้นนะ อืมถ้า
คนหลาย
อืมอืมอืม
ช่วงปีใหม่เนาะ ไผก็กลับ
คนหลายขนาด อืมนี่กระโปกกระเป๋าเนาะ
กระปุกกระเป๋าเก็บของเมือบ้าน
มีของ มีของ มีพะรุงพะรัง
ตอนมาก็หิ้วพะรุงพะรัง และตอนเมือก็ยังหิ้วพะรุงพะรังอีกอยู่เด้อสาวเอ้ย
อืม มีพะรุงพะรังกลับบ้าน อากาศเย็นๆแล้วเนาะตอนนี้ก็ประมาณ ห้าห้าโมงสี่หกโมงนะ อ๋อ เดี๋ยวเรา
หนาวแล้ว
อืม เดี๋ยวเราสิไป นั่งรถพุ่นละ
ตอนนี้ก็น้องสู้ก็ขึ้นรถแล้ว กำลังขึ้นรถ กำลังสิกลับไปมุก ได้บ่ มันมั่วเด้ ต่อรถไฟ กำลังรอรถออกเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ฮอด บขส.มุกดาหารแล้ว สู้ชีวิตแรง
อือฮึ ตอนนั้นบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องคนมันหลายเนาะ
ตอนอยู่
ตอนนี้เราก็รอ
ตอนอยู่หมอชิต
นั่งรถไปสะหวันนะเขตพู้น คนบ่ค่อยหลายปานใด มาฮอดแต่เช้า เฮามาฮอดช่วงนี้ก็หกโมงหกโมงกว่าๆเนาะ เออ คนบ่ค่อยหลายบ่คือสงกรานต์สงกรานต์น่ะหลายพี่น้อง
ตอนเจ้ามาสงกรานต์หลายแหล้วเนาะคนเขามาเล่นสงกรานต์เด้
อืม เออ นั่งสาวองุ่นก็เบิ่งนั่งเหงาตุ้งย่างอยู่
<laughs>
<laughs> แบบหน้าบ่ล้างเลยนะทุกคน เออ
สภาพ
ไปล้างอยู่บ้านทีเดียว เพื่อสิฮอดบ้านก็หลายชั่วหลายชั่วโมงเติบเนาะ ก็ประมาณสองชั่วโมงบ่มั้ง ตอนนี้ก็เรารอรถอ่า
อืม
สิไปอัน
ไปเด้ไปด่าน
ด่าน อืม นั่งรอรถเนาะไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะถ้าน้องสู้ถ่ายก็สิไปถ่ายอยู่สะหวันนะเขตให้เบิ่งเด้อทุกคน
ถ่ายบ้านบ่ <laughs> ถ่ายถ่ายบ่อยู่ถ่ายบ้านบ่
เออฮะ เออถ่ายบ้าน คนก็สิบ่หลายปานใด
แล้วถ่ายกองงานแล้วจับข้างหน้า
หือ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับของหน้าหั่นแหละ
จับข้างหลังก็หมุนหมุนกล้องเอา
เออ อันนี้พี่ชายน้องสู้โอ้ อ้าย อ้ายพามา <laughs> อ้ายพามาเลยนะสาวพามา งง
นักศึกษาพร้อมมาก
<laughs> เห็นบ่ เห็นบ่สู้
หนาวเนาะ
อ๋อ
มาพี่ยังหนาวอยู่ลาว
หนาว
อยู่ไทยก็หนาวอยู่แต่ว่าบ่หนาวอยู่
โอ้อยู่บ้านน้ำแห้งหนาวแล้วสวรรณเขตนะ
บ่หนาวส่ำอยู่ไทยเนาะ
อืม
อยู่ไทยก็บ่หนาว ถ้ามาลาวนี่ยามหนาวนี่โอ้ทุกคน
อืม
ฟ้าแลบฟ้าผ่า
อืม
มื้อนี้สิบห้าองศา
บ่มามารอบนี้จะได้แบบรู้จักเฮียนรู้ต่อไปจะได้ไปผู้เดียวเป็นได้บัดนี้ ไปมาสบายรู้จักแล้ว บ่ต้องให้เขาหลอกได้หั้นเดะ เขาหลอกไปหั้นไปนี่ เออ ไปนำข้อยเด้อหน้าด้านห้าสิบเพราะว่าอะ อ่ะพี่น้อง <laughs> ไปชมบรรยากาศอยู่เมืองลาวเนาะเฮาถ่ายได้แต่อยู่ประเทศลาวเนาะให้น้องชูถ่ายอ่ะโอ้ไปเจอกันที่พุ่นแหละ ตอนนี้สิขึ้นรถแล้วเนาะ เป็นไง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอีกแล้ว
สิกลับบ้านแล้วสิฮอดเรือนแล้ว
สิกลับ อืม <laughs> เด็กคนหลายพี่น้อง เออตอนนี้ก็ขนของเนาะคนก็หลายหลาย น้องชูตื่นเต้นแฮงให้อ้ายวาดไปเอากระเป๋าไปขึ้นไปเก็บก่อนเนาะนี่ อืม ของหลาย
ของหลาย
ไป ไปเจอกันที่พุ่นละ
<laughs> นอน อยากหน้าใสถึกแดด ตึ๊ดๆบรรยากาศ หน้ายังบ่ได้ ขึ้นรถไปสะหวันนะเขตเด้อทุกคน
ข้ามแล้วข้ามขัวแล้ว
กำลังสิข้ามภู เด้อเด้อ เด้อเด้อหัวแรงง
ตอนนี้กำลังนะ
ยังที่บอก
รถเนาะ เห็นบ่ เห็นเจ้าของ
ยังไม่เห็น
แดดตอกตา
ไม่เห็นซ้ำ
เฮ้ย คนก็หลาย คนก็หลาย ใกล้สิฮอดแล้วอันนี้มันน้ำโขงทุกคน
ไกลดิฮอดฮอดน้ำของแล้วแต่บ่เห็นเด้ซ้ำเท่านั้น นี่เห็นแล้ว นี่โอ้ตรงนี้ น้ำของกว้าง
โอ้ตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมง ตอนนี้ประมาณแปดโมงเหลืออีกสิบนาทีเนาะ ไปวิ่งขึ้น สิบโมง
ตรงนี้ทุกคน หมอกว่างูนั่นนะมัน ขาวจนพูดมันหนา
น้ำหมอก
เออ มันเป็นควัน
เลยเนาะ จินตนาเอาบ้าง
น้ำลมพัดน้อยเนาะ
รู้สึกนะคนมันคิวดู เออคือสิสุดนี่ก็เนาะเนาะ ตะกี้มัน มันบ่มีของ ไกล
ประมาณห้านาทีบ่ฮอด แป๊บเดียว
เออใกล้สิสุดฝั่งละ
เห็นฝั่งลาวแล้วเนาะ ฟ้าหมอกคลุ้มเลยพี่น้องค่ะมีแต่หมอก หายใจด่วนเนาะ
สุดแล้ว
ฝั่งลาวเลยสวรรณเขตแล้ว
ตอนนี้ก็ฮอดคิวรถโดยสารอยู่สะหวันนะเขตแล้วเนาะ อ้าวแล้วรถไปรถหารถโดยสารไปซะ พู้นบ่
ตอนนี้ก็นั่งรถสิกลับบ้านแล้วเนาะทุกคน น้องน้องสู้
อืม
กินยังอันนั้นนะ
หวานดิ
เว้าดูเซโลนม
สโล
ซาโลเซโลนม
ซาโล
เออซาโลนมนี่
สโลนม
ซะโลนม
น้ำแข็งใส
เออกำลังจะขึ้นรถกลับบ้านพี่น้อง
ปวดวางมือ
อันนี้มันอยู่คิวรถนี่คิวรถอันนั้นสามล้อเบิ่งสิ สามล้อบอกเขาเอิ้นนะสามล้อตุกตุก
อืม
ฮะ ตุกตุกเออตุกตุกบ้านเออถ่ายให้
นั่นแหละ
อืมอืม สองแถว
รถโดยสาร
อันนั้นไปเมืองพีนเมืองพีน
รถสองแถวอย่าคือรถสองแถวอยู่อยู่ไทยนั่นแหละ
เซทะมวกผู้พี่น้องรถหลายคันไป น้องสู้เป็นได้ดีใจบ่มาฮอดลาวนะ แต่ยังบ่ฮอดเฮือนเนาะบอก เอฟ ซี นะแม่
หนาว
อากาศเป็นจั่งใดอากาศบ้านเฮา
อากาศหนาว เย็น
อืม เย็นกว่าอยู่ไทยเนาะ อืม อันนี้ไอ้ซ่ายไอ้ศรีชวาดออกเข้าช่องน้องสู้เด้อเด้อช่องน้องสู้ได้อนี่
เออ โอ้
เออเนี่ย
กำลังเปลี่ยนซิมเนาะเราจะใช้ซิมลาว
เออ เพิ่นสิเป็นชิม อายเพิ่น มานำกัน มาแมบกะทันหันเลย ป่าเดี๋ยวให้น้องสู้ถ่ายถนนหนทางไปให้เบิ่ง ถนนบ้านเฮามันสิเป็นจั่งใดถ่ายให้ เอฟ ซีเบิ่งแหน่
โอ้โห ถนนแดงกุ่น
เออนั่นแหละเธอเธอ เอฟ ซี จะเห็นเด้ซะนะ อือ
อืม
เอาจากไม้
นี่ขายปิ้งไก่
นี่แม่สาวไม่เออเจ้าเปิดทางเขาเด้อ
เอาจากไม้จะพอมาจากตัว
เอาเอาอยู่เอาอยู่
ข้ามไม้โลด
นี่ดูบ่ ปิ้งไก่เช้าปิ้งไก่
เอาเงินมา
ขายไข่นะแซ่บ
ปิ้งไข่ปิ้งไข่
ปิ้งไข่ปิ้งไข่แซ่บ
ปิ้งไข่
มีใครเสร็จเซโนบ่
ไก่ไข่แฮก
เซโน่ได้นี่อยู่เซโน่
เอาจังไม่ค่ะ
เบิ้ง เอาเอาเอาไม่เดียวเอาเบิ่งเงินก่อนก่อนเด้อ
คือจะเอาไม่เดียว
เอาไม่เดียวสิกินไม่เดียวเออนั่นแหละ โอ้ยผู้สาวขายไก่นี่คืองามอุ่นบ่มีบ่โตนอุ่นนะ
เอามาอีกสองพัน
บ่มีนะ
เออบ่
สองพัน
ไก่จะแซ่บบ่เคยกินแต่นี่บ่แซ่บเอาคืนแล้ว
อ่ะสาว อ่ะนี่ใบสองพัน นี่ใบสองพันเด้อ
แล้ววันนั้น
ตอนนี้ฮอดเทิดแล้ว
อ่า
มาเห็นน้องสาว
อ่ะ
อืมใช่ใช่
งามบ่
สบายดีนะไหม
สบายดีเด้อสุจันทาสถานะโสด
อืม
โอ
โสดตลอด้เท่านะ
อืม อ๋อ น้องได้เว้าเก่งบ่เก่ง
หน้าก็ใหญ่เนาะ
อืมบัดเอ้ยเพิ่นเว้าก็บ่เก่ง
อืม
ดี
เอ้ยทำช่างหน้าแดงนี่นะ
หน้าแดงและคนกำลังขาดความรัก
อืมเขินกล้อง
ขาดความหัก
อืม มาได้
อืม
ย่างย่างมาฝากนะเบิ่งสิเอาขนมซีเรมาสักนั้น ได้แล้วก็ได้ขนมมาฝากเลย
อันน่ะเห็นเห็นว่าน้องเป็นควายเนาะก็เลยซื้อผักมาให้
อืม อืม
อืม อุ๊ย
คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะ
ของเอื้อยมาแต่กรุงเทพเด้ถ่ายมาแต่พุ่นก็เฮาสิ
เออจ้ะ
ฝาก
จบคลิปแล้วเนาะนี่เอามาเจอกันหมดสามสี่แล้วเอ้าอืม
มึงก็ฝากช่องให้กูได้ไหม
ฝากซองเอ้ยเฮาแหน่เด้อ
เอาใช้ เออ
สาว
น้องสู้
สาว น้องสู้สาวผู้ไทย
เอาสิเฮ็ดช่องบ่เจ้าของนะ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ
อืม
ฝากติดตาม TikTok ให้หน่อยเด้อจะท่าจันจันโพสี
อืมมีบ่ช่อง YouTube นะ
บ่มี มีแต่ช่อง TikTok
เออบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตาเฮาเซอร์